เอ่อฮัลโหลตอนแรกไม่ได้คิดจะทำคลิปเอ่อแนวนี้หรอก แต่ว่าเอ่อผมไปเห็นคน <laughs> คนเริ่มใช้เอ่อเอา mod เอาเอารูปที่ผมเอ่อทำที่ผมโพสต์ลง Reddit เอามาโมว่าผมทำได้ดีกว่า Mojang ซึ่งเอ่อผมไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าคือผมอะอยากออกมาเหมือนกับแบบ โอเค พูดในมุมมองผมว่าผมรู้สึกยังไงกับอัปเดตล่าสุดเนาะคลิปนี้มันจะดูประหลาดหน่อย ซึ่งก็อย่างอย่างที่เห็นแหละ มันไม่ได้อยู่ในช่องหลัก ผมแต่แต่ผมเองก็อยากที่จะแบบพูดถึงในมุมมองผมอะนะเกี่ยวกับอัปเดตใหม่เราพูดเราพูดถึงอัปเดตก่อนใหม่ก่อนเอ่อ Pale Gardedn กับ The Creaking ใช่ไหมเอาจริงๆผมมีความรู้สึกค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งนะ ผมรู้สึกค่อนข้างก้ำกึ่งกับอัปเดตเนี้ย เพราะว่าผมไม่ค่อยเข้าใจ แนวทางการที่เขาอยากจะอัปเดตในแนวนั้นเท่าไหร่ เข้าใจแหละ มันเป็นแนว horror เนาะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกในคลิปว่าแนว horror ใน Minecraft อ่ะมันมันมีอยู่แล้ว แล้วเอ่อเขาเขาทำเขาทำทุกอย่างที่ผมไม่เข้าใจหมดเลยเว้ย <laughs> อืมซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ได้แย่นะ ซึ่งมันไม่ได้แย่ ไอ้ The Creaking ไอ้ เรื่องแนวทางการที่ว่าเราจะไม่สามารถตีมันได้ แล้วเราจะต้องไปตีที่ เหมือนแบบแก่นแกนกลางของของมันอะเพื่อที่จะแบบว่าให้มันหยุดเกิดหรืออะไรงั้นอะผมรู้สึกว่าอันนั้นมันเท่นะอืมผมรู้สึกว่า mechanic อันเนี้ยมันมันดูเท่มากๆเพียงแต่ผมไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าทำไมเราถึงอยากได้ม็อบแบบนี้ มานะคือสาเหตุที่ผมรู้สึกผมหาสาเหตุ หรือเหตุผลอะไรจากมันไม่ได้น่าจะเพราะด้วยการที่มันไม่ค่อยมี reward อะไรด้วยหรอมั้งผมเห็น เหมือนความคิด Reddit อ่าอันนึงเขาก็พูดประมาณนั้น แล้วผมเองก็รู้สึกเห็นด้วยนะว่า มันรู้สึกเหมือนขาดเขาเรียกว่าขาด reward ขาดรางวัลอะไรสักหน่อยในการบอกไปสำรวจใน biome นั้น ซึ่ง โอซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆ มันไม่จำเป็นที่ต้องมี reward ทุก biome ก็ได้ผมเข้าใจอย่างอย่าง spruce อย่างเงี้ยมันมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องมาที่นี่อยู่แล้วอะนอกจากที่จะมาเอา อ่าไม้เพราะว่าสีไม้มันสวยผมชอบสีไม้ spruce มากเลยนะแต่ว่าโอเค แบบสีไม้หรือว่า berry bush หรืออะไรงั้น ส่วนใหญ่การมา biome มันก็คือเอาของใน biome นั้นกลับบ้านถูกปะแต่ว่าที่ผมรู้สึกแปลกๆอะไอ้ Pale Garden ด้วยเป็นเพราะมันอันตรายมันอันตรายกว่า biome อื่นๆ แล้วก็มันมี mechanic อื่นๆที่ผมรู้สึกว่าผู้เล่นใหม่น่าจะน่าจะค่อนข้างสับสนกับการระบบนี้ประมาณหนึ่งคือมันมันอันตรายมันเล่นยากกว่า biome อื่นๆนั่นแหละแต่แบบของที่เราได้รับกลับมาผมกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ fulfill กับการออกไปสำรวจในพื้นที่นั้นเท่าไหร่ อะไรอะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าให้ผมเพิ่มใช่ไหมถ้าให้ผมเพิ่มสมสมมุติให้ผมออกแบบ อะไรใน Pale Garden เพิ่ม จริงๆผมก็ยังนึกไม่ออกเลยนะ ด้วยความที่เราไม่ค่อยรู้อะไรข้างในด้วยแหละ ไม่รู้สิ ก็คงจะเป็นไม้พิเศษ อย่างน้อยๆไม้ที่นั่นน่าจะใช้ทำอะไรแบบพิเศษพิเศษได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะผมผมเองก็นึกไม่ออกหรอก แต่ว่าเออมันเราแค่รู้สึกว่าเหมือนเราไม่ค่อยได้อะไรจากการไป biome นั้นเท่าไหร่ถูกปะยกเว้นแต่เรื่องของแบบประสบการณ์การที่แบบแบบเอ้ยเราเจอมอนแบบนั้นแบบนี้เอาจริงผมนั่งดูผมยังรู้สึกกับเพื่อนเลยนะว่าเจ้าแม่ง นี่มัน นี่มันคอยเฮดลิทัลคอมพานีนี่หว่า <laughs> แต่ว่าโอเคอันนั้นเรื่องม็อบเรื่องไบเรื่องกลับมาเรื่อง biome เรื่องบรรยากาศ biome ผมเห็น ต่างชาติและหลายคนค่อนข้าง พูดกันว่าแบบมันคือ reskin Dark Oak เนาะผมพอเข้าใจแหละว่าทำไมเขาถึงมองอย่างนั้น แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่นะโอ้ยมันหมาใหม่ด้วยมันไม่ใช่เรื่องแย่นะเออโอเคอย่างอย่างเดียวที่ผมรู้สึกขัดขัดกับ biome ก็คงจะมีแค่เรื่องบรรยากาศที่ มันมัน improve ได้มากกว่านี้ ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่า Mojang น่าจะน่าจะ improve ปะเห็นหลายๆคนแนะนำว่าเพิ่มหมอกอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็ เออผมเห็นด้วย แล้วก็ถ้าพี่จะเพิ่มหมอกอะผมขอร้องละให้ปรับให้ระบบหมอกมัน มันโค้ดกว่าง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหมอะผมผมพยายามจะโค้ดหมอกแล้วแบบ oh my god โค้ดมัน มัน hard code ไปเลยไงว่าแบบ ถ้าเงื่อนไขนั่นนี่แล้วแบบขึ้นหมอกอะมันมันปรับอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเลยอะไม่รู้สิคนอื่นจะปรับได้แต่ผมยังนึกไม่ออกเฉยๆถ้าให้ผมถ้าต้องเดี๋ยวต้องให้เวลาดูอัปเดตจริงๆมาหน่อยผมอาจจะแบบมีความคิดไอเดียอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ biome นั้นเพิ่มขึ้นมาก็ได้ คราวนี้พูดถึงเอ่อไอเรื่องที่ประเด็นหลักที่ผมไปเจอเนาะก็คือวันเนี้ยผมตื่นเช้ามาเอาจริงๆสภาพสภาพผมตอนเนี้ย คือแม่งไม่ควรทำอะไรเลยเว้ย <laughs> คือผมนอนดึกมาหลายวันแล้ว แล้วก็สภาพร่างกายกับสมองตอนนี้มัน มันมันค่อนข้างมึนๆเลยแหละ แต่โอเค คือผมตื่นเช้ามาผมเห็นแบบคนลงรูปไอ้ที่ผม ทำไอ้ biome มันนั้น The Creaking เนาะที่ผมทำลงในช่องหลักอะ่ะเขาเอารูปมาจากใน Reddit แหละผมผมเป็นคนลงเอง แล้วเขาเองก็เอารูปจากใน Reddit นั่นแหละ มาพูดประมาณว่าแบบ เนี่ย หลังจากที่หลุดไปไม่กี่วันเนี่ย แฟนๆเขาเพิ่มคอนเทนต์เพิ่มเนื้อหาอะไรได้ดีกว่ากันตั้งเยอะ Mojang ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยน่ะ แล้วก็เป็นรูปที่ผมทำซึ่ง reply บางส่วนก็มองว่ามัน มันดูไม่สวย ซึ่งผมเห็นด้วยนะ เออจริงถึงแม้ว่าผมผมจะ enjoy ผมเป็นคนทำเอง แต่ผมก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่า มันไม่ได้ดูดีขนาดนั้นอะคือมันดูดีในแง่ของการทำในช่วงเวลาแบบวันสองวันแหละ มันดูดีมากแล้วงานมันเร็วไวงานผมทำผมรู้สึกว่าผมทำงานไวมากเลยนะไอ้ที่ไอ้เนี่ย biome เนี่ย แต่แค่ว่าถ้าเป็น Final Product อะมันดูแย่มากๆเลยเว้ย ถ้ามองในแง่ของ Final Product อะมันมันดูไม่ดี มันดูไม่ มันดูไม่โอเคเลยอะแล้วมันสามารถปรับแก้อะไรได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าใครดูคลิปก็น่าจะรู้ดีว่าแบบเนื้อหาจริงๆในคลิปมันมันมีแค่อ่า biome ที่ดูหน้าตาดูแบบ ขาวๆดูใน ดี เอ็น ดูโอเคอ่ะใช่ผมผมให้แค่ rate โอเคอ่ะแบบอย่างนั้นอะแบบหน้าหน้าแบบไอ้มีมน่าจะน่าจะขึ้นให้แหละเออแล้วก็มีแค่ เอ ไอ ที่พอจะดูดีขึ้นมาบ้าง แต่ดูดีแต่มันจะดีได้มากกว่านี้ถ้าผมให้เวลากับมันมากกว่านี้ แล้วก็แอนิเมชันที่ แอนิเมชันยัง bug อยู่เลยเอาจริงๆปะมันเล่นแล้วมันไม่หยุดเล่นนะเว้ยแอนิเมชันอ่ะมันยัง bug อยู่เลยเออแล้วแล้วผมแค่รู้สึกอยากที่จะเหมือนออกมาพูด อะไรบ้างแหละ เพราะผมผมพอเห็นก็ตั้งแต่ไอ้ม็อบโหวตปีที่แล้วแล้วนะ ว่าแบบว่า เออ ผมทำเก่งกว่า Mojang หรืออะไรเงี้ยนะที่แบบเว้ย Mojang เขาเพิ่มแค่ตัวเดียวพี่ทำตั้งสามตัว ความความเห็นหรืออะไรเงี้ยผมผมรู้สึกดีใจนะที่มีคนชมหรืออะไรงั้น แต่ว่า ผมรู้สึกว่าการที่เอาไปเปรียบเทียบกับ Mojang มันไม่ใช่เรื่องเปล่าวะ <laughs> เออเออ คือแบบ Mojang เขาเป็นบริษัท ที่ใหญ่แล้วเขารู้เกม ผมค่อนข้างผมมั่นใจว่าเขารู้ตัวเองเกมเกม Minecraft เกมตัวเองดีอยู่แล้วอะแล้วคือเบื้องหลังบ้านอะผมว่ามันแล้วด้วยความที่ผมแบบ พยายามจะลองทำพยายามจะทำเกมด้วยหรอมั้งแล้วพอแล้วมันผ่านจุดแบบ ที่ตัวเองต้องดีไซน์นั่นนี่บ่อยอะดีไซน์เกมตัวเองแล้วแบบ ตอนแรกฟังดู work นะทีหลังมาแม่งไม่ work อะไรอย่างนั้นอะผมเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยบ่อยมากผมเลยพอเข้าใจกับ Mojang ไงว่าแบบ เออ เขาคงจะมีจริง ๆ เขาคงจะมีไอเดียให้เกมเนี่ยเป็นล้านเลยแหละ แต่แบบ เขาเอาลงเขาเอาลงมาไม่ได้เพราะว่า มันไม่เหมาะกับ ตัวเกมอะ เออ มันไม่เหมาะกับตัวเกม มันไม่เหมาะกับอะไร แล้วเขาแบบคั้นมาเหลือแค่สามตัวนั่นแล้วอะ แถม เขาไม่ได้ทำอีกอย่างหนึ่งอะเขาไม่ได้ทำแค่เกมนี้เกมเดียวไง เขาต้องดูแลในส่วนแบบอื่นๆ อย่างพวก media พวก merchandise โอ้หมู่บ้าน พวก media พวก merchandise พวกอะไรที่มันแบบ มันไม่ใช่งานแค่เกมอะ Minecraft มัน โอเค Identity Minecraft มันก็คือเกมแหละ แต่ว่ามันมันเป็น pop culture ของปัจจุบันไปแล้วด้วย ทำให้งานเขามันไม่ได้จบอยู่แค่เกมไง เวลาที่เขามีให้มันก็เลยอาจจะไม่ได้เยอะมากหรือเปล่า ไม่ไม่รู้ว่ะผมมั่วนะ แต่ว่าแค่จะบอกก็คือ ผมมั่นใจว่า Mojang เขาเขาทำงานหนักกว่าที่เราคิด กันนะ มันและอย่างทำ mod มันมันง่ายกว่าทำเพิ่มระบบใหม่ใน Minecraft ด้วยซ้ำอะ mod มันไม่ต้องคิดคำนวณอะไรมากอะมันแค่แบบ อยากเพิ่มอันนี้เราเพิ่มเลยอะมันแค่แบบอยากอยากเพิ่มอันนี้แล้วก็เรียบร้อยแล้วเพิ่มเสร็จแล้ว แล้วก็จะจะไม่ support mod ต่อก็ได้ จะทิ้ง mod ไปต่อก็ได้ แต่ Mojang คือแบบเขาคือเกม base เกมอะเขาเพิ่มอะไรที่มันเว่อร์เวอร์วังๆเหมือน mod ไม่ได้ด้วยซ้ำเว้ยเพราะถ้าเขาเพิ่มมันมันจะพังระบบเกม มันจะทำให้เกมที่แบบทุกคนชอบ Minecraft มันควรจะเป็น sandbox เว้ย เกมที่แบบ ใครใครอยากสร้างอะไรก็สร้างใครอยากทำอะไรก็ทำจริงๆผมเคยได้ยินผมไม่แน่ใจผมเคยได้ยินจากที่ไหนแต่ว่า Minecraft มันพิเศษได้เพราะว่าทุกคน อยากจะทำอะไรก็ได้เว้ยอยากจะทำอันนี้แล้วก็เอ้ยขี้เกียจทำแล้วแล้วเลิกกลางทางอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้ ซึ่ง mod มันไม่ต้องคิดคำนวณ มันไม่ต้องคิดคำนวณเรื่อง base จากตรงนั้นไง Mojang เขาจะต้องคำแบบคิดถึงเรื่องนั้นอะโดยตลอดเลยอะแบบว่า เฮ้ยถ้าเราเพิ่มอันนี้แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรกับ ตัวคนเล่นมากไหมมันจะทำให้สิ่งที่เขาสร้างสิ่งที่เขารักกับตัวเกมนี้อยู่แล้วมันพังหรือเปล่าเขาจะต้องคิดเรื่องนี้ตลอดเพราะถ้าเขาเพิ่มมาแล้วเขาเอาออกไม่ได้นะเว้ยอืมอืมอีกอย่างหนึ่งที่ที่เขาแบบเพิ่มอะไร เวอร์วังไม่ได้เพราะว่าถ้าเขาเอาเพิ่มมาแล้วเขาเอาออกไม่ได้เหมือน Phantom อะ เคสเดียวกันเลย แบบ Phantom โดนโหวตเข้ามาแล้วทุกคนแม่ง ไม่ชอบเลยอะแบบน่าแบบรำคาญ Phantom กันหมดเลยอะจนสุดท้ายอะเขาต้องทำเหมือนแบบ เป็น game rule แบบเป็นให้ตั้งค่าว่าแบบเอ้ย ไม่ชอบ Phantom ก็ปิดได้นะซึ่งแบบมันมันน่าเศร้าอะเพราะว่าทุกคนถึงแม้ว่าในมุมมองของคนเล่นอะมันแบบมันแป๊บเดียวอะมันแค่ปิด ปิดระบบแล้วก็เล่นอย่างอื่นต่อเลยอย่างเงี้ยแต่สำหรับ Mojang คือเขาเสียเวลาเป็นแบบ หลายชั่วโมงกับ Phantom ไงเขาเสียเวลาหลายชั่วโมงมากเพื่อแค่จะสร้างม็อบตัวนั้นตัวเดียวอะแล้วแล้วแบบงานที่สร้างมาหลายชั่วโมงคือศูนย์เปล่าเพราะว่า มันน่ารำคาญแล้วทุกคนไม่ชอบทั้งที่ทุกคนก็เป็นคนโหวตเอง เอาจริงเอาเอาจริงพูดงั้นไม่ได้นะมันจะดูเหมือนว่าแบบคนเล่นเกินมันเล่นคนเล่นเกินไปเพราะปีนั้นคนไม่ได้ไม่ได้โหวตกันเยอะเหมือนที่ผ่านมาใช่ปะล่ะที่นั้นแบบโหวตกันแบบเยอะเป็น community กันใหญ่เลยปีนั้นคนมันรู้เรื่องนี้แล้วมาโหวตกันนิดเดียวเองแต่ก็นั่นแหละที่ผมหยิบมาคือผมแค่อยากจะบอกว่า Mojang เขาไม่สามารถที่จะเสี่ยงอะไรได้มากเท่า mod เลยเว้ยมันเลยทำให้เหตุผลว่าแบบคอนเทนต์ Minecraft อ๋อ fuck คอนเทนต์ Minecraft หลังๆมันดูไม่ได้เยอะเท่าที่ควรเหมือนกับเหมือนกับปีก่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะและไอ้การที่เอาคนเขียน mod ไปเปรียบเทียบกับแบบ Mojang ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันมีปัจจัยที่แบบคนเล่นเขาไม่รู้ซึ่งซึ่งซึ่งผมซึ่งผมเข้าใจเหตุผลนะเพียงแต่ผมรู้สึกว่าด้วยความที่ผมเห็นด้านพวกนั้นด้วยตัวเองอะแหละมันเห็นอะหมายถึงว่าด้านด้านที่หมายถึงหมายถึงแบบผมทำ mod อย่างเงี้ยผมทำ mod ผมทำผมพยายามทำเกมตัวเองอย่างเงี้ยผมรู้อยู่แล้วว่างานเบื้องหลังบ้านอะมันมันเจออะไรประมาณบ้างที่เราพอจะคาดเดาได้อะแล้วแบบมันไม่ง่ายนะเว้ยเอาจริงเดี๋ยวต้องดูอัปเดต ต่อไปแหละ ว่าเขาจะว่าเขาจะทำยังไงต่ออืมผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอาจจะเขาเขาอยากจะเขาจะเพิ่มระบบอะไรไหมอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆผมอยากให้เขาปรับเรื่องระบบหลังบ้านอย่างพวกหมอกอะให้มัน custom ได้ง่ายกว่านี้นิดนึงอะแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่ง ก่อนที่คุณจะแบบแบบคอมเมนต์โกรธๆกันอะ ผมต้อง remind ผมลืม remind เรื่องนี้เลยมันต้อง remind กันด้วยนะเว้ยว่า จริงๆแล้วที่เขาอัปเดตน้อยลงคอนเทนต์มาดูน้อยลงแบบเนี้ยเพราะเขาอยากจะอัปเดต สองรอบต่อปีนะเว้ยจากแต่ก่อนที่แบบแค่รอบเดียวต่อปีอะ ซึ่งผมว่ามันดูแบบบ้ามันมันบ้ากันมากๆอะ เหนื่อยตายห่าเลยนะเว้ย เพราะว่างานดีไซน์เขาต้องทำหนักขึ้นหรืออะไรกันอะเดี๋ยวต้องรอดูแหละ บอกว่ามันมันมีอะไรที่มันน่าสนใจมาได้อีก ไอ้เกมอย่างที่ผมบอก gameplay มันดูน่าสนใจ แค่ว่า เราไม่ค่อยรู้เรา ผมไม่เห็นเหตุผลที่จะไปในเส้นทางนี้เท่าไหร่ของการอัปเดต มันคือแค่นั้นเลย ส่วนเรื่องอื่นๆ ผมไม่ค่อยมีอะไรพูดเท่าไหร่ อืม อันนี้แหละ